สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะพี่ตีพามาดูต้นไม้ค่ะ แล้วก็ช่วงนี้เขากำลังออกดอกนะคะ เขาชื่อว่าต้นกาฬพฤกษ์ค่ะ ไม่แน่ใจว่ามีใครรู้จักหรือเปล่านะคะ ช่วงนี้เขากำลังออกดอกเยอะมากเลยนะคะ เขาจะเริ่มออกดอกช่วงประมาณกลางเดือนกุมภาค่ะ และก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วง ต้นเดือนมีนาแล้วนะคะ ดอกเขาก็จะเริ่มโรยนะคะ และก็จะมี ออกฝักนะคะ ซึ่งการเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ของกาฬพฤกษ์นี้ เป็นการขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดค่ะ ซึ่งพี่ตีก็ได้มาหลายต้นอยู่นะคะ เดี๋ยวพี่ตีวันนี้นะคะ พี่ตีจะพาไปเพาะวิธีการเพาะ ต้นกาฬพฤกษ์ทำยังไงนะคะ ซึ่งเมื่อ เมื่อประมาณเกือบกลางปีที่แล้วพี่ตีก็ได้เพาะไว้อยู่ประมาณ สี่ห้า ต้นนะคะ และเขาก็ออกต้นให้ด้วยแล้วเดี๋ยวพี่ตีจะพาไปดูนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะพี่ตีจะพาไปดูดอกใกล้ๆนะคะ และก็จะพูดในเรื่องของสรรพคุณแล้วก็ประโยชน์ของกาฬพฤกษ์ด้วยนะคะ รู้หรือไม่กาฬพฤกษ์เขาเป็นพืช เป็นต้นไม้ประจำจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะกาฬพฤกษ์ใบของเขานะคะ ในต่างประเทศเนี่ยเขาจะเอาใบมาเป็นเขาเรียกว่าเป็นใบประดับนะคะ ทำเป็นพวงมาลัยครอบที่ศีรษะใช่ไหมคะซึ่งเขาก็เป็นใบที่มีความสวยงามมากๆนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของในประเทศไทยนะคะ เขาใช้สัญลักษณ์ของกาฬพฤกษ์มาประประดับบ่านะคะ เขาเรียกว่าอินทนูตรงบริเวณไหล่ของทหารแล้วก็ตำรวจนะคะ ซึ่งก็เป็นสัญลักษณ์ที่ เป็นมงคลด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่ตีวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปเพาะพันธุ์ กาฬพฤกษ์กันวิธีเพาะพันธุ์เพาะยังไงนะคะ ซึ่งอาจจะได้ดูต้นที่พี่ตีได้เพาะทิ้งไว้แล้วนะคะ แล้วเขาก็โตแล้วก็ต้นใหญ่พอที่จะลงดินได้แล้วด้วยนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวไปดู ดอกของกาฬพฤกษ์ที่อยู่ใกล้ๆ แล้วก็ไปดูใบของเขาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ แล้วก็ไปเพาะต้นกาฬพฤกษ์กันเลย ไปกันเลยค่ะ ค่ะ นี่คือต้นกาฬพฤกษ์ที่พี่ตี พามาดูนะคะ ตอนนี้ก็คือเขาออกดอกเต็มแล้วนะคะ แล้วก็ บางช่อเขาก็จะเริ่มโรยลงมาที่พื้นนะคะ แล้วก็จะมีใบอ่อนนะคะ เกิดขึ้นแทนนะคะ แล้วก็อีกไม่นานเขาก็จะมีออกฝักนะคะ ค่ะ ช่วงนี้ก็คือดอกของเขาสวยมากๆนะคะ กาฬพฤกษ์เป็นไม้ต้นไม้ที่ ที่เป็นมงคลนะคะ เรื่องของการปลูกแล้วก็ดูแลก็ง่ายด้วยนะคะ เขาชอบแดดนะคะ แล้วก็ในเรื่องของใบเนี่ยเดี๋ยวพี่ตีพาไปดูอีกจุดหนึ่งนะคะ ค่ะ ค่ะนี่คือลักษณะของใบกาฬพฤกษ์นะคะ ซึ่งลักษณะใบเขาคล้ายกับใบมะขามนะ แต่ว่าเขาก็จะมีความมีเสน่ห์แล้วก็มีความสวยงามของเขานะคะ ยอดอ่อนก็จะมีสีออกแบบส้มๆนะคะ ดอกของเขาก็จะเป็นสีชมพูนะคะ ซึ่งใบของเขาเนี่ยในต่างประเทศเขาจะนิยมเอามาทำเป็นช่อพวงมาลัยนะคะ โพกที่ศีรษะนะคะ ในเรื่องของงานมงคลนะคะ ลักษณะดอกของกาฬพฤกษ์ก็สวยมากนะคะ ซึ่งพี่ตีก็ไม่สามารถที่จะพาขึ้นไปดูข้างบนสูงๆได้นะคะ เพราะว่าต้นของเขาก็ระยะตอนนี้ก็คือน่าจะสูงประมาณหกเมตรได้อยู่นะคะ สามถึงหก เมตรนะคะ ก็สูงอยู่นะคะ แต่ว่าพี่ตีใช้ไม้สอยลงมาค่ะ ดอกของเขาก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์เนาะ มีความสวยงามน่ารักนะคะ ถ้าใครอยู่ใกล้เนี่ยพี่ตีว่ามาลองถ่ายรูปดูนะคะ สวยดีนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำการเพาะชำต้นกาฬพฤกษ์กันดีกว่านะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ พี่ตีได้พาไปดูต้นกาฬพฤกษ์ซึ่งเป็นต้นไม้ที่อยู่หลังบ้านนะคะ แล้วก็อยู่ประมาณสองต้นนะคะ ช่วงนี้เขาก็ออกดอกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่ตีจะพามาดูวิธีการเพาะขยายพันธุ์ต้นกาฬพฤกษ์นะคะ ซึ่งต้นนี้นะคะพี่ตีได้ปลูกเพาะไว้เมื่อประมาณน่าจะประมาณปีที่แล้วนะคะ เขาก็ได้ต้นมาประมาณ สามสี่ ต้นนะคะ ซึ่งวันนี้พี่ตีจะมา ทำให้ดูว่าวิธีการเพาะขยายต้นกาฬพฤกษ์ทำยังไงนะคะ ก่อนอื่นนะคะพี่ตีจะ ให้รู้จักต้นกาฬพฤกษ์ อีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือเป็นฝักของเขานะคะ ใช้ ฝักเขาจะใหญ่อยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ซึ่งพี่ตีก็เก็บไว้หลายฝักอยู่นะคะ แล้วก็จะเริ่มลองเอ่อทยอยเพาะไว้นะคะ แล้วก็จะเอาไปปลูกไว้ พื้นที่ สวนนะคะ ปลูกเพิ่มนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือ อันนี้ก็คือเป็นเมล็ดของเขานะคะ ซึ่งพี่ตีได้แกะออกมานะคะ ค่ะ อันนี้คือเป็นเมล็ดของเขานะคะ กาฬพฤกษ์นะคะ อันนี้เป็นดอกนะคะ ที่พี่ตีได้เก็บมาให้ดูนะคะ กาฬพฤกษ์เป็นไม้ ถิ่นในทวีปอเมริกาเขตร้อนนะคะ ซึ่งการขยายพันธุ์เนี่ยจะมีขึ้นโดยทั่วไปนะคะ เป็นการขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดและการตอนกิ่งนะคะ เป็นพันธุ์ไม้ที่ปลูกกันได้ทั่วไปค่ะ ตามบ้านตามวัดในทุกพื้นที่ทุกภาคนะคะ ใบมีขนาดเล็กนะคะ คล้ายกับแคฝรั่งนะคะ หรือใบขี้เหล็กนะคะ โดยเป็น พวกใบเนี่ยแบบ ใบของเขาเนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับ คล้ายๆกับ ขนนกนะคะ ซึ่งปลายเขาเนี่ยเป็นคู่นะคะ เรียงกันนะคะ แล้วก็มีความสวยงามมากนะคะ แกนกลางนะคะ จะยาวประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ เซนค่ะ ดอกกาฬพฤกษ์ จะออกดอกเป็นช่อค่ะ อย่างที่พี่ตีเด็ดมาให้ดูนี้นะคะ ช่อดอกเป็นแบบช่อ กระจัดกระจายนะคะ แล้วก็เป็นช่อในลักษณะที่เอ่อเป็นพุ่มด้วยก็มีนะคะ ใบประดับเป็นรูปไข่นะคะ ปลายแหลมนะคะ ขนาดกว้างประมาณ สามสิบ เมลนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นฝักของเขาซึ่งพี่ตีได้เก็บมานะคะ ก็เป็นฝักของปีนี้นะคะ เขากำลังเริ่มดำนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเขาแก่แล้วล่ะนะคะ ก็ถ้าเขามีการแห้งแห้งขึ้นมาเนี่ย เขาก็จะร่วงลงมาที่พื้นนะคะ แล้วก็มีเม็ด มีเมล็ดแบบนี้นะคะ กระจัดกระจายนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นฝักที่เอ่อมาแบบนี้เลยสมบูรณ์นะคะ เมื่อปีที่แล้วพี่ตีได้เก็บมาเนี่ยเก็บไว้ ที่หลังบ้านนะคะ ก็ถ้ามีเวลาพี่ตีก็จะขยายไว้เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าต้องการที่จะเอาไปปลูกบริเวณพื้นที่สวนแล้วก็ที่นาที่พี่ตีได้ทำการถมไว้นะคะ เพราะว่าต้องการที่จะเอาไว้เป็นไม้ประดับด้วย แล้วก็เป็นไม้ที่ใช้ในการ ทำพวกที่นั่งนะคะ สรรพคุณของกาฬพฤกษ์นะคะ เนื้อในใช้เป็นยาแก้พิษไข้ค่ะ เปลือกและเมล็ดใช้รับประทานเป็นยาทำให้อาเจียนนะคะ ฝักข้างในนะคะ ปรุงรับประทานเป็นยาระบายอ่อนๆได้เป็นอย่างดีค่ะ วิธีการทานนะคะ ฝักเนื้อในของกาฬพฤกษ์เนี่ยจะใช้ปริมาณการทานอยู่ที่ประมาณ แปด กรัมนะคะ ช่วยในเรื่องของการระบายอ่อนๆได้นะคะ คนสมัยก่อนนะคะ จะใช้เนื้อฝักในนะคะ กินกับหมากค่ะ ใช้ ในการเคี้ยวหมากได้นะคะ ค่ะ ส่วนเนื้อไม้ของฝักนะคะ จะนำมาทำเป็นย้อมสีเนื้อผ้าได้ด้วยนะคะ เนื้อไม้จะมีสารฝาดนะคะ นำมาใช้ในการฟอกหนังได้ค่ะ นิยมนำมาปลูกเป็นไม้ประดับทั่วไปนะคะ ต้นกาฬพฤกษ์นะคะ และจัดเป็นพันไม้พระราชทานเพื่อปลูกเป็นไม้มงคลได้ด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ กาฬพฤกษ์เป็นไม้มงคลของจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ค่ะนี่คือต้นกาฬพฤกษ์ที่พี่ตีได้ทำทำการเพาะไว้เมื่อปีที่แล้วนะคะ ซึ่งมีอยู่ประมาณห้าต้นนะคะ พี่ตีก็จะยกมาให้ดูเป็นตัวอย่างต้นหนึ่งนะคะ แล้วก็ตอนนี้คือเขาพร้อมที่จะลงดินได้ด้วยนะคะ ซึ่งพี่ตีมีแผนว่าจะเอาไปปลูกในช่วงฤดูฝน ฤดูของปีนี้ด้วยด้วยเลยนะคะ ค่ะ ในเรื่องของการขยายพันธุ์นะคะ พี่ตีได้ทำการขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดค่ะแล้วก็วันนี้พี่ตีจะทำให้ดูนะคะ การขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดเนี่ยทำยังไงนะคะ เริ่มแรกนะคะ ต้นกาฬพฤกษ์เนี่ยพี่ตีได้ฝักของเขามานะคะ ก็จะเป็นฝักแก่นะคะ ซึ่ง อันนี้ก็จะเป็นฝักที่สมบูรณ์แล้วนะคะ ฝักของเขาก็จะเป็นฝักใหญ่อยู่นะคะ ลักษณะคล้าย คล้ายฝักคูณแต่เขาจะมีความใหญ่แล้วก็ ฝักใหญ่กว่านะคะส่วนเมล็ดของเขาก็คล้ายๆกันนะคะ ซึ่งพี่ตีได้แกะออกมาแล้วนะคะ
ด้วยเมล็ดนะคะ
วันนี้พี่ตีจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ เมล็ดของเขานะ เมื่อเราได้มาแล้วเนี่ย พี่ตีก็จะใช้วิธีการตัดตรงบริเวณปลายแหลมนะคะ เพื่อที่จะให้เขาแตกแตกหน่อได้เร็วขึ้นนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ ตัดออกเลยนะคะ จะใช้กรรไกรก็ได้นะคะ อย่างนี้นะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ ตัดปลายเสร็จนะคะ พี่ตีก็จะนำไปแช่น้ำไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำมาใส่ในถุงเพาะชำได้นะคะ ถุงเพาะชำก็จะใช้ดินปรุงทั่วไปค่ะ ก็อย่างที่พี่ตีใช้เนี่ยก็จะเป็นดินปรุงที่ใช้ในการปลูกพืชปลูกผัก ทั่วๆไป แล้วก็ดินที่ใช้ในปรุง ต้นไม้ชนิดอื่นๆนะคะ สูตรในการปรุงก็จะใช้ดิน ตามบ้านทั่วไปค่ะ แล้วก็มีส่วนผสมของมูลไส้เดือนนะคะ กากมะพร้าวนะคะ แล้วก็ ปุ๋ยขี้วัวนิดหน่อยนะคะ การรดน้ำนะคะ ก็ต้องรดน้ำเช้าเย็นนะคะ แล้วก็นำไปตั้งในบริเวณที่ร่มนะคะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันเนี่ยเขาก็จะแตกหน่อขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นก็ให้น้ำเขาอยู่เรื่อยๆนะคะ อย่าให้เขาโดนแดดนะคะ พอเขาแข็งแรงสมบูรณ์เนี่ยเราก็จะให้โดนนิดนึงนะคะ โดยธรรมชาติของต้นกาฬพฤกษ์เขาจะชอบแดดอยู่แล้วนะคะ พอเขาแข็งแรงเสร็จเนี่ย เราก็นำมาให้เขาโดนแดดรำไรได้นะคะ แล้วก็รดน้ำปกตินะคะ ก็วิธีการนะคะก็ไม่ได้ยากนะคะ อย่างเช่นต้นนี้นะคะ พี่ตีก็ลองเพาะดูเมื่อปีที่แล้วนะคะ แล้วก็เกิดผลจริงๆนะคะ ต้นเขาก็แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ ดูแล้ว อรอดอยู่แล้วนะคะ ก็สำหรับใครที่ต้องการที่ จะปลูกก็ลองลองหาดูนะคะ ในพื้นที่เนี่ยน่าจะมีอยู่นะคะ ส่วนดอกของกาฬพฤกษ์นะคะ ดอกของเขาจะสวยมากเลยนะคะ ในช่วงของเดือนอ่ามีนาเนี่ยต้นต้นเดือนเนี่ยเริ่มจะโรยแล้วนะคะ ที่บ้านพี่ตีนะคะ แต่ว่าดอกของเขาเป็นสีชมพูนะคะ สวยมากๆนะคะ แล้วก็ถ้าเราปลูกไว้เยอะๆเนี่ยก็จะเป็นไม้ประดับอีกชนิดหนึ่งที่ที่สวยนะคะ ส่วนไม้เขาก็มีประโยชน์นะคะ อย่างที่พี่ตีได้กล่าวไว้แล้วนะคะ ค่ะ รู้หรือไม่ว่ากาฬพฤกษ์นอกจากจะมีดอกที่ให้ความสวยงามแล้วเนี่ยใบของเขาก็ยังมีประโยชน์ที่ดีมากๆเลยนะคะกาฬพฤกษ์เป็นพืช เป็นต้นไม้เขาเรียกว่าต้นไม้แห่งชัยชนะนะคะ ส่วนใหญ่นะคะกาฬพฤกษ์ที่ ที่มีแล้วก็นำใบไปเนี่ยสำหรับใคร ที่ มีการแข่งขันอย่างเช่นการแข่งขันต่างๆนะคะที่เราเคยเห็นนะคะเขาก็จะใช้ใบกาฬพฤกษ์นะคะทำเป็นพวงมาลัยนะคะคล้องบนศีรษะนะคะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะนะคะก็ถือว่าเป็นต้นไม้ที่เป็นมงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะถือว่าดีมากๆนะคะถ้าใครนำไปปลูกไว้ก็พี่ตีว่า อยากจะแนะนำนะคะลองเอาไปปลูกดูนะคะค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะพี่ตีก็ได้พามารู้จักต้นกาฬพฤกษ์นะคะซึ่งเป็นต้นไม้มงคลที่ดีมากๆอีกชนิดหนึ่งแล้วก็ที่สำคัญดอกของเขาก็สวยนะคะเป็นต้นไม้ ที่ให้ความสวยงามให้ความร่มเย็นนะคะแล้วก็ เป็นสัญลักษณ์ที่ดีมากๆเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะนะคะค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะพี่ตีก็ขอจบคลิปก่อนละกันนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะพี่ตีก็ฝากให้กดติดตามค่ะกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่พี่ตีจะอัปโหลดให้ดูอยู่เรื่อยๆขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสวัสดีค่ะ